ดังนั้นอย่าประมาทกับสัตว์เนาะ สัตว์ตระกูลเดียวกันเนี้ยก็มันจะกลั่นกรองมาเป็นเนื้อหาพุทธะ ใช่ไหม มันก็ผ่านความเป็นภพเป็นชาติความเป็นภพเป็นภูมิแบบนั้นแบบนี้กันมาที่ยาวนาน ก็มันจะกลั่นกรองมาเป็นพุทธันดรหนึ่งของแต่ละหมู่แต่ละเหล่าเนี่ยรู้ไหม ผ่านเป็นสิงสาราสัตว์มากี่ชนิด ผ่านเป็นความเป็นภูมินั้นภูมินี้มาเท่าไหร่ กว่าจะมาเจอคุณรัตนตรัย กว่าจะสรุปเนื้อหาของการให้ได้เนื้อหาการ ตรัสรู้ได้เนี่ยโหมันยาวนานไง แต่เย็นดังนั้นอย่าไปประมาทมัน ตรงเนี้ย มันไม่ใช่มันจะเกิดเป็นในแบบนี้ตลอดเวลาหรอก
Nó không phải sinh cái kiểu này mãi mãi đâu.
เวลาหนึ่งก็จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไป ขอให้มีผู้โปรดมันเท่านั้นแหละ ขอให้มีผู้ให้บารมีมันเท่านั้นเชื่อมไปเลย มันไม่ต้องรอให้มันมาน้อมคุณรัตนตรัยซะก่อนหรอกคุณรัตนตรัยเนี่ยน้อมให้มันเลย
Tam bảo trước đã.
ฮะ อบายภูมิทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องรอให้มันน้อมเข้ามาในคุณรัตนตรัยซะก่อนหรอกก็คุณรัตนตรัยเนี่ยก็ให้มันเลย ทานให้มันเลยน้อมให้มันเลย ดำริให้มันมีส่วนเลย ให้โอกาสกับมันเลย
Cơ hội cho nó luôn,
โปรดมันไปเลย
chế độ nó luôn.
มันอยู่ที่ว่าจะโปรดมันหรือไม่โปรดมันนั่นแหละ
Thế là chế độ nó hay là không chế độ
จะโปรดมันก็แผ่ให้มัน
chế độ nó
ภพภูมิที่เลวร้ายเดี๋ยวมันก็ปรับเปลี่ยนไปเอง
xấu tệ thì nó sẽ tự thay đổi.
ภพภูมิที่มันตกต่ำเดี๋ยวมันก็ปรับเปลี่ยนไปเองถ้าจะโปรดมันก็ต้องแผ่ให้มัน
Thay đổi. Nếu mà để chế độ nó thì hãy chia cho nó.
ดับล้างช่วยมัน
Chia
ภพภูมิที่ย่ำแย่มันก็จะปรับเปลี่ยนไปเอง
nó tự thay đổi.
ก็ดำริไป <coughs> ถ้าจะให้มัน ไปแบบไปเลยจริงๆอ่ะก็ต้องดำริไปด้วย ภพชาติทั้งหลายนะ ดำริไปเลยอย่างนี้เลยลูกมันก็จะทะลุไปเลย รู้ล่วงไปเลย ไม่ใช่ค่อยๆไปไง ไอ้ดับล้างปัจจุบันมันก็มันล้างไปอยู่แล้วแต่มันจะช้าต้องดำริไปด้วยดำรินำร่องนะ ถ้าจะมันไปล้างย้อนอดีตด้วยก็ต้อง ภพชาติทั้งหลายไปด้วยกันเลย ดำรินำร่องก่อน มันจะไวขึ้น จะล้างแบบมากขึ้น สังสารวัฏทั้งหลายอย่างนี้
Mọi luân hồi
มันก็จะล้างพร้อมกันไปเร็วขึ้น
biển
ดำริไป ถ้าแบบเฉยๆมันก็ไม่ไป
nếu mà mỗi thở thì nó không đi.
แต่แบบโปรดธรรมดาโปรดธรรมดามันก็ไปแบบธรรมดาแหละ แต่ถ้าดำรินำร่องไปมันกว้างขวางยิ่งขึ้นไปมันก็ไปแบบกว้างขวางแหละตามดำริ ทุกอย่างมันก็ตามดำริแล้ว
Mọi thứ thì nó đã theo tâm lý.
แต่แค่ปัจจุบันก็แค่ปัจจุบันแหละ
Chỉ mỗi hiện tại thì chỉ mỗi hiện tại,
แต่มันจะ เลาะซึมซับไปถึงอดีตนั้นมันก็จะช้าหน่อย
nhưng mà nó thẩm thấu vào trong quá khứ,
แต่ ถ้ามันซึมซับถึงภพชาติทั้งหลายก็ดำริเขาว่าภพชาติทั้งหลายไปเลย
để nó đi vào trong mọi cõi kiếp, hãy tác ý mọi cõi kiếp,
ภพ ชาติทั้งหลาย
mọi cõi kiếp
ของทุกสิ่งทุกอย่างของ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
của mọi tâm thức linh hồn.
สังสารวัฏแห่งภพภูมิทั้งหลายสังสารวัฏแห่งภพชาติทั้งหลาย ก็ดำริไปมันก็เป็นไปตามดำริ
Theo
แล้วสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้มันก็จะกลายเป็นดับล้างไปเลย
trở thành
พอดำริไปแล้วมันจะยิ่งกว่าปัจจุบันไปมันจะยิ่งกว่าการโปรดในปัจจุบันไป
vượt ngoài
สังสารวัฏทั้งหลายอย่างเงี้ยภพภูมิทั้งหลาย
mọi
ภพชาติทั้งหลายเนี่ยพอดำริไปเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าการโปรดในปัจจุบัน ไป
Khi mà tác ý một cái thì để nó sẽ vượt hơn cả sự chế độ
ปัจจุบันนี่มันแค่นี้แค่นั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะลอยแค่ไปอีก
nó sẽ vượt ngoài
ดีดำรินำร่องไปด้วย
ý dẫn đường
จึงเรียกว่ามหากรุณาดำริ
mà gọi là đại từ bi tác.
ทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะแค่ปัจจุบันปัจจุบันของแต่ละคนมันก็แค่ไม่เหมือนกัน นะแค่นี้แค่นั้น เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแค่ปัจจุบันมันจะไม่พูดมันจะ ต้องไม่มีขอบเขตไปสิ
Có
มันจะได้ไม่มัวแต่ปัจจุบันแค่ตัวเองปัจจุบันในตัวมันเองปัจจุบันแค่ตัวเอง มันเป็นปัจจุบันของความเป็นสังสารวัฏจริงๆภพภูมิทั้งหลายสังสารวัฏทั้งหลายก็ดำริไปด้วย
Tác ý vào mọi
ภพชาติทั้งหลายนะ
mọi
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยภพชาติทั้งหลายลูกสังสารวัฏทั้งหลาย
vào trong mọi đồ
มันจะได้ไม่แค่ปัจจุบันในตัวมันเองมันจะได้ไม่แค่ปัจจุบันในตัวมันเอง
Không sâu vào trong hiện tại và 现在一切。
ได้ยินไหมอ่ะ ฮะ ได้ยินชัดไหม ได้ยินไม่ชัดเดี๋ยวจะได้แรงกว่าลุ่มขึ้นอีก ชัดไหม ชัดบอก ชัดอยู่ ชัดหรือชัด คือคำว่าปัจจุบันของแต่ละคนมันจะต่างกัน ไอ้คำว่าปัจจุบันของแต่ละคนมันก็จะแค่ตัวเองแค่นี้แค่นั้นนะเหรอ มันแค่ปัจจุบันมันต้องมันเลยปัจจุบันที่มันยิ่งกว่าปัจจุบันออกไปอีก
现在
สังสารวัฏทั้งหลายเนี่ยภพภูมิทั้งหลาย
就是
นะ ภพชาติทั้งหลายอย่างเงี้ย
所有生死，
มันก็จะได้เป็นปัจจุบันที่มันไม่ใช่แค่ปัจจุบันกันในตัวมันเองแต่มันเป็นปัจจุบันของสังสารวัฏจริงๆ
就是真的就是
ปัจจุบันแห่งสังสารวัฏปัจจุบันแห่งภพภูมิทั้งหลายนั่นเอง
整个当下就是整个轮回世界所有生生世世。